สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
นะครับผมขึ้น
ตำบลหนองนาคำ
ตำบลหนองนาคำ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ครับ อำเภอเมืองขึ้นจังหวัด
จากอุทัยมาสั่นครับ
มาจากอุทัยอันนี้ผมเสืออยู่เด้อเพราะว่าควายอุทัยมันส่งนี่
ครับ
หนึ่งหุ่นหางเขาสิใหญ่
ครับ
สองหน้าเขาสิเป็นลักษณะนี่เลยอุทัยเป็นมันโค้งสร้างดีไง
นะครับ ครับหลังตรงดีครับ
แม่ตายละเบาหวานขึ้นมือนี่ละ โอ้อ่อนซ่อนควายหน่อยเพื่อนพี่น้องครับ ครับผมไอ้ครับควายตัวนี้เป็นเพิ่นซื้อว่าจังไหนครับ
บิ๊กคิงครับผม
บิ๊กคิง
ครับผม
บิ๊กคิงนี่ครับผมไอ้ครับตัวนี้มาเข้าตากรรมการแทนอกบาน
ครับ
เพิ่นซื้อว่าจังไหนครับ
น้องปิงเก้าครับปิงเก้า
ครับผมพี่น้องอีกตัวหนึ่งครับผมไอ้ครับตัวนี้ซื้อว่า
น้องออล่า
ครับผมสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้ครับแนะนำตัวให้พี่น้องเฮาหูจักนะครับ
ครับผม ฟาร์มควายนาโนครับ
ฟาร์มควายนาโน
ครับ
นะครับผมไอ้ซื้อหยังครับ
เสี่ยงครับ
ไอ้เสี่ยงเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมเป็นเจ้าของ ฟาร์มควายนะครับพี่น้องครับก็คือนาโนควายไทย
ครับผม
นะครับผมพิกัดเฮาตั้งอยู่ไสครับไอ้
อยู่บ้านดอนผู้หมู่10ครับ
บ้านดอนผู้
หมู่10
หมู่10นะครับผมขึ้น
ตำบลหนองนาคำ
ตำบลหนองนาคำ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ครับ อำเภอเมืองขึ้นจังหวัดอุดรราชธานี
ครับ
นะครับผมหาพี่หาน้องเฮา อยากไปอยากมานี่ เฮาพิมพ์ว่าจังไดไอ้จังสิมาหอดมาถึง GPS มาหอดขอกบ่
ฮอดครับผม
หอดอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
พิมพ์ว่า
นาโน่ก็ได้ครับ
นาโนนะครับผมกับสิมาหอดเลย
ครับผม ครับ
นะครับผมพี่น้องครับก็คือนี่ก็คือเป็นช่องทางให้พี่น้องเฮาได้ติดตามการไปการมาสะดวกสบายดีเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับผมขอเบอร์โทรไว้นะครับไอ้
082
082ครับ
853
853
3588
3588นี่คือเป็นเบอร์ไอ้เสี่ยงเลย
แม่นแม่น
นะครับผมหาพี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอยากแวะเข้ามาเยี่ยมเยือนกะยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ ครับ
ครับผมบัตรที่นี่นะครับบอกสุพีสนองเฮาฟังนะครับเถ่าคว่ำจักหน่อย
ครับผม
ไอ้ครับเมื่อนี้มีโอกาสบุญวาสนาผ้าทรงได้มาห่วมมาพอกันเนาะเฮาเนาะ
ครับ
นะครับผมได้มีโอกาสได้มาเปิดคอกให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมเป็นอีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่มีชื่อมีเสียงอยู่ในจังหวัดอุดรแต่ว่าพี่ว่าน้องเฮายังบ่ทันได้ฮู้จักนะครับพี่น้องเพิ่นยังซุ่มอยู่นะครับพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้ครูพามาเบิ่งของดีครับพี่น้องบาดที่นี่นะครับผมไอ้เสี่ยงเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแน่ก่อนหน้านี้ไอ้เสี่ยงสิมาเลี้ยงควายนี่ไอ้เสี่ยงเฮ็ดหยังมาก่อนครับ
เฮ็ดป้ายโฆษณาครับ
เฮ็ดป้ายโฆษณาบ่ตี
แม่น
ป้ายโฆษณาคือป้ายไว้นิ้วนี่แม่นบ่ครับ
เฮ็ดหมดซุอย่างครับว่าแต่แม่นป้าย
โอ้ยแต่ว่าเป็นป้ายเฮ็ดเบิดเลย
แม่นครับ
อยู่ในจังหวัดอุดรก็ว่าผู้หนึ่งคือกันล่ะบ่ตี
แม่นครับ
บาดที่นี่คือยังตัดสินใจออกมาเป็นจังไดไอ้ครับ
รายได้มันก็ เปิดมา20กว่าปีครับ
ครับผม
ไล่รับบ่ทอไล่จ่าย ก็เลยมาลองเลี้ยงควายเบิงอยู่6 เดือน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจขายกิจการเลยครับมาเลี้ยงควายเลย
ขายกิจการเลย
ครับ
เฮ็ดมาตั้งว่าเป็น20 ปีก็ว่าได้
แมนครับเฮ็ดมาแต่ว่าท่านมีลูกจนว่าลูกใหญ่ครับ
เรื่องป้ายนี่แม่นบ่ครับ
แมนครับ
ปานก็เลยตัดสินใจมาเลี้ยงควายเลย
แมนฮักควายครับก็เลย
หัก
แมน
บัดมาเลี้ยงเลยเป็นจะได้หักคือเพิ่นว่าบ่อ้าย
ฮักคือเพิ่นว่า ขนาดบ่เคยเลี้ยงครับ
แม่นบ่ครับ
แมน
ปานนี้ควายโตแรกเฮาซื้อเขามาจากของอ้ายไปได้มาจากทางใดเนาะครับ
ได้มาจากกิติเดชฟาร์มควายหนองบัวลำพู
มาจากหนองบัวลำพูกิติเดชฟาร์ม
ครับ
อุ้ย
อยู่ใกล้ๆครับ ฟาร์มน้ำไหม
อยู่ใกล้ๆฟาร์มนาไหม
ครับ
อยู่แถวๆกับพวกไออุ่นล่ะเนาะแถวๆนั้นแม่นบ่ครับ
ครับผมประมาณ
นาไหมมีไออุ่นแล้วก็
เสียเอี้ยวพวกนี้
เสียเอียวอยู่หันเนาะนะครับผมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ครับ นี่แหละครับควายแม่แหลกที่ได้มา
นี่โอ้ตัวนี้เลยบ่ครับ
แมนครับ
ป๊าด แม่นี่เพิ่นมาแตาใสควายเป็นตามาแตาใสครับผม
เพิ่นว่ามาจากอุทัยว่าซั่นครับ
มาจากอุทัย
ครับ
อันนี้ผมเสืออยู่เด้อเพราะว่าควายอุทัยมันส่งนี่
ครับ
หนึ่งหุ่นหางเขาสิใหญ่
ครับ
สองหน้าเขาสิเป็นลักษณะนี่เลยนะครับผมควายอุทัยแตกต่างบ้านเฮาอยู่เด้
มักโค้งสากเพิ่น
แม่นบ่ครับ
แม่น
ปานนี้ซื้อมาหลายปานใดครับในตอนตะกี้นะ
ซื้อมาอยู่ สอง
สองกว่าน้อยนี่แหละเนาะ
ครับผม
ซื้อมาแม่ลูกจังสีเลยบ่ครับ
บ่ครับผมลูกค่าทองมาครับ
ลูกค่าทองทองกับตัวใดครับ
เงินอุทัยครับ
ว้าดตัวน้อยๆลูกเงินอุทัยบ่นี่
แมนครับ
อุ้ย ใช่ล่ะพี่น้องไล่พี่น้องเบิ่งน้ำซะก่อน ได้จักเดือนละเถ่าแก่
7 เดือนครับ
7 เดือน
ครับผม
อุ้ยตัวนี้มีราคาในใจเลยบ่ครับนี่
ครับถ้ามักก็มาเบิ่งครับผมแต่ว่าก็ ว่ามาดีอยู่ครับตัวนี้
โอ้ยกล้วย7 เดือนบ่นี่
ครับผม ตัวแม่ครับ
โอ้ยตัวแม่
ครับผม
อุ้ยงามเนาะ ตายแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ยมาคุ้ยหน่อยเพิ่น ไปพุ่นลูก แม่กับอุทัยพ่อกับอุทัยเนาะครับเนาะ
ขาเพิ่นฉีดยาถ่ายพยาธิเลยไปชนกับร่างหญ้ามันเลยบวม
ขาน่ะบ่ครับ
แม่น
บ่เป็นหยังครับแบบนี้เดี๋ยวก็หาย พอมันเป็นลักษณะแบบว่าอันนั้น มันมีแนวภาพเป็นอยู่
ครับ
มันก็สิเศร้าเองบ่มีปัญหาเรื่องตัวนี้นะครับผมเป็นลูกของข้วยแม่นี่แม่นี่เพิ่นซื้อจากไหนครับ
แม่น แม่สาลีครับ
แม่สาลี่สาลี่นี่เพิ่นได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ก็บ่รู้คือกันครับน่าสิบ่หา6ตัวแล้วบ่เบิ่ง
ประมาณการเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้จักโตก็สร้างในตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะ
แต่ว่าค่าทองอยู่เขาดินครับ
ค่าทองนี่คือเจ้าเขาดิน
แม่นครับ เขาดินอยู่6 เดือนแล้วครับ
ครับผม
ไปทับน้ำมันเสียเอียวมากครับ
โตจังสีเด้อพี่น้องเอ้ยให้ลูกเก่งแค่เนาะลูกต้นน้อยๆนั่นแม่
เอาเงินอุทัยมาปรับครับหลังเป็นแอน
ครับ ไอ้จูงไปตั้งผุนเบื้องไล่ลูกเพิ่นขึ้นบ้านน้ำในไอ้ ไปดึงเอาลูกเพิ่นน้ำเนี่ย
หาเงินมา
โอ้อยากให้พี่น้องเฮาเห็น อยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นลูกเพิ่นโอ้สะอ่อนเนาะ
ไปเพิ่นไล่ลูกมันสิมาอยู่บ่
เอ้ากับว่าสร้างไว้เราไปไล่ลูกเนาะพี่น้องคือไปไล่มันบ่มาอุทัยเพิ่นมันโค้งสร้างดีไง
ครับหลังตรงดีครับคู่
แม่ๆ ตายละเบาหวานขึ้นมื้อนี้ละ โอ้อ่อนซ่อนค่อยหน่อยเพิ่นพี่น้องครับ7 เดือนบ่ครับนี่
ครับผม
หาพี่น้องฝากพี่น้องเฮาติดต่อติดตาม ติดทั้งต่อมาติดทั้งตามมาพุ่นล่ะครับพี่น้องครับอ่อนซ่อนหลาย
ครับผม
บ่ฮู้ความสิเว้าอ่อนซ่อนค่อยหน่อย <laughs> เอาพี่น้องครับเดี๋ยวครูน้อยเบิ่งตัวต่อไปครับครับผมไอ้ครับควายตัวนี้เพิ่นเป็นเพิ่นซื้อว่าจังไดครับ
บิ๊กคิงครับผม
บิ๊กคิง
ครับผม
บิ๊กคิงนี่เพิ่นได้อายุหลายปานใดล่ะครับเดี๋ยวนี้
2 ปี 2 เดือนครับ
2 ปีกับ2 เดือนเพิ่นสูงหลายปานใดไอ้
สูง141บวกครับ
เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับผม
ลูกพ่อเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับผม
บิ๊กคิงบัดนี้ครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะไอ้นี่
ว่า145ครับ
145บวกได้อยู่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ไปสนามจักเทื่อละไปพี่
บ่ครับบ่ไปครับ
บ่ไป เอาไว้เป็นพอคุ้มฝูงอยู่น้ำเฮาอีกแล้วเนาะ
ก็ครับผม คิดไว้ไว้จั่งซั่นล่ะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิมาดีขนาดใดนะ
โอ้แต่ว่าเพิ่นรออยู่เด้ครับ หน้าตาเพิ่นรอคือจังอันนั้นข้วยไอ้ต่ำไหมไอ้ต่ำใบตองกุงนะคือจังบอกบิ๊กบอร์ดผมว่า
อ๋อ ครับ
หน้าตาก็บ่ได้ไปเปรียบข้วยราคาล้านเพิ่นเนาะ
ครับผม
นะครับผมแต่ว่าเฮาเว้าลักษณะรูปพรรณสันฐานเพิ่น
ครับผม
ลักษณะหน้ารอๆจังซี่นะครับ
ครับผม
โอ้ย นี่นะพี่น้องคู่สะออนข้วยหน่อยตัวนี้แฮง <laughs> ลูกเงินอุทัยนะครับพี่น้องครับ แม่เราสูงปานใดก็ครับแม่ตัวที่เฮาเบิ่งเมื่อกี้ไหม
145ครับ
145แม่นบ่ครับข้วยไอ้แม่ของเจ้าลูกเงินอุทัยนี่ไหมครับ
แม่นครับ
145อ้าวข้วยหน่อยก็สิเซิงข้วยใหญ่บัดนี้ เอานะครับผม
ขี้ดื้อ
ตัวนี้เฮาเริ่มเปิดผสมแล้วไปครับนี่
ยังครับผม
โครงการเฮาคิดไว้ต่อไปเฮาสิจังไดกับเพิ่นนี่ครับไอ้
ก็ถ้าเพิ่นมาดีก็สิเอาไว้เป็นคุ้มฝูงครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม แต่ว่าบ่รู้เพิ่นสิไปได้ฮอดไสครับ
บ้าขันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เป็นตันพ่อได้ลุ่นอยู่เลยเนาะ
ครับผม
ฝากพี่น้องเฮาติดตามเจ้าบิ๊กคิงอีกตัวหนึ่งนะครับผมอยู่ที่นาโนฟาร์มกล้วยไทยนะครับพี่น้องขึ้นจังหวัดอุดรราชธานีนะครับผมอยู่ใกล้แม่นก อุบลราชธานีบ่
อุดรธานีครับ
อุดรธานีโอ้ยวนหลบเมื่อตะบานเจ้าของ จังสิว่าอุดรจังสิว่าอุบลดอกพี่น้องอุดรธานีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคุณให้เบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องนี่ครับผมไอ้ครับตัวนี้นี่เป็นจังใดครับผม
ตัวนี้เป็นลูกสาวมณีแดงครับ
เป็นลูกสาวของมานี่แดงมานี่แดงเป็นข้วยผู้ใดครับ
มณีแดงเป็นของสอนสิริฟาร์มบ่
เป็นของสอนสิริฟาร์ม
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวมานี่แดงเลย
ครับผม
โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยใหญ่เนาะ
แม่
แต่ว่าถ้าเบิ่งเด้อบัดเพิ่น
เป็นฉบับกระเป๋าครับ
อะไรครับผม
สูง 137ครับ
ไอ้ว่ายัง
ฉบับกระเป๋า
คือว่าเฉพาะกระเป๋าครับ
<laughs> มันหน่อยนี่นะ
โอ้เอาใส่กระเป๋าไว้ โอ้แต่ว่าควายจังสีได้ครับมันทรงลูกมันสอดดี
เพิ่นท้องไผ่ตรงครับเด่น
เพราะว่า แม่นบ่ครับ
ครับสิคลอดเดือนหน้านี่แหละครับ
ทองกับไผทองกับไผก่อนครับ
ไผ่ตรงครับ
ไผ่ตรง
กลุ่มควายเมืองอุดร
ขุมควายเมืองอุดร
ครับเป็นลูกของไผ่ทองครับไผ่ตรง
ครับผม โอ้เป็นลูกของไผ่ทองบ่ตี
ครับ
แสดงว่าลูกในท้องถ้าเบิ่งโลดบานนี่ควายจังสี่แหละครับมันมักทรงลูก
9 เดือนแล้วครับนี่
แบบว่า บางบะจังสี่แม่อายอันนั้นคือจังไอเสี่ยงแบบว่า ควายที่เพิ่นเล่ากอดีๆ มันมีตัวหนึ่งออกลูกมาปั๊บนี่มันสิเป็นคือจังมันตกน้ำเลี้ยง บาดมันสิหลอดสิจองสิจังเด้ แต่ว่าย่ามเพิ่นออกลูกมาเพิ่นสิไปส่งรุ่นลูกเพิ่นพุ่น
ครับ
โตนั่นล่ะบัดสิเป็นโตมีฤทธิ์มีเดช
อ่า
นี่แหละคือจังตันซื้อมานี่แหละครับคือจังไอ้ซื้อตัวนี้มานี่ แน่เบิ่งโตมันบ่ปานใดเด้แต่ว่าสายเลือดมันชัดเจน
ครับ
บานถ้าเบิ่งลูกมันออกมาบัดนี้ปัวเลย
แต่ถ้าเบิ้งแข่งสั้นล่ะครับนี่ว่าเพิ่นสิส่งลูกดีบ่
ว้าย
ครับผม
เอากายผมจองบอสนะเอาขัดออกตัวแม่นี่
เอามาก็มาเว้ากัน
<laughs> นะครับผมคันว่าสายมานี่แดงเนี่ยบ่ธรรมดาเด้
ครับ
เป็นอีกตัวหนึ่งได้พอพันในวงการเฮาเด้ที่คนทุกคนยอมรับเฮายอมรับตัวนี้
เพิ่นก็เป็นร้านกล้วยน้องบัวแหละครับ
แม่นบ่ครับ
แม่มันนี่แดงเป็นลูกของกล้วยน้องบัว
โอ้ คู่กับบ่ได้ไล่เบิ่งคักว่าคุ้ยมันจะใส่สมือพอพันธุ์แห่งหลายเด้เนาะ
ครับผมแม่
ทั่วประเทศไทยเฮานี่ว่ามันได้อยู่ดอกหมื่นโต
ครับ
นะครับผมโตเข้าสนามโตบ่เข้าสนามก็แฮงหลายบาดนี่
ครับผม
บาดตัวนี้แม่นี่เพิ่นซื้อว่าจังไดครับ
แม่ปานวาดครับ
แม่ปานวาดนี่เพิ่นสูงหลายปานใด
สูง137ครับ
137บวกลบนี่แหละเนาะ
ครับผม
ครับผมแต่ว่าตัวนี้นี่บ่ทันได้ว่าจักเทื่อบ่ครับหรือว่าปัญหาพี่น้องเฮามาก็จังเลยเข้ามาเบิ่งกัน
ครับกับเขามาเบิ่งครับเขามาคุยกันครับ
เข้ามาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
เพื่อถือใจครับผม
เอ้ยพี่น้อง ผู้ใดสิมาถ่ายคลิปให้เราก็ว่าจังได๋ครูวุฒิมาซะก่อนว่าซั่นว่า <laughs> ครูวุฒิปากเกี้ยงเว้าเป็นเพิ่นว่าเว้าซื่อๆถ้าเพิ่นก็สิว่าปากป้าแดงล่ะเพิ่นบ่หารเว้าพี่น้องบ่อยากครูวุฒิเครียด <laughs> นะครับผมอ่ะฝากไว้นำพี่น้องเฮานะครับผมแม่ปานวาดเป็นลูกของมณีแดงเด้อพี่น้องเด้อทองกับไผ่ตรงนะครับผมเป็นทายาทของไผ่ทองในทองนี่ใกล้สิออกแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
หาพี่น้องเฮามักจังค่อยเข้ามาเยี่ยมมาเยือน
ครับ
แม่นบ่มักก็จังแวะมาเยี่ยมมาชมกัน
แมนครับบ่มากกับเขามา
นะครับผมต่างเป็นพี่เป็นน้องเนาะอ้ายเนาะ
กับ แมน
ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวครับผมไอ้ครับตัวนี้มาเข้าตากรรมการแท้นอบานนี่
เอาครับ
เพิ่นซื้อว่าทางใดครับ
น้องปิ่นเก้าครับ
ปิ้นเก่านี่เป็นลูกของ
เก้าเจริญครับ
เก่าเจริญในจักเดือนแหละครับผม
17 เดือนย่าง18ครับ
17 เดือนย่างเข้า18 เดือน
แมนครับ
เพิ่นได้ความสูงหลายปานใดล่ะครับ
ได้139บวกครับ
โอ้ย
หลัง
พี่น้องเออจะเป็นคูดมาถึงหมองบาน ผู้ใดกำลังหาข้วยเลี้ยงพี่น้องมาเบิ่งเอาอยู่นี่บานนี่
หลัง
โอ้ยข้วยตัวนี้เนาะ อาจดีงามดีนะครับผมข้วย17 เดือนกว่า
เคยเข้าสนามแล้วครับ
ตัวนี้เคยไปแล้วบ่ครับ
แมนครับ
แต่ที่ใดเขาให้ที่ใด
ยังบ่ติดครับตอนนั้นเพิ่นยังผอมอยู่ครับ
เคยไปน้ำมูแหละรุ่นฟันน้ำมูจูเนียร์
แม่นครับผม
เดี๋ยวก็บ่ได้ไปแล้วล่ะเพราะว่ามันที่สูงกว่าแล้ว
<laughs>
ไปสนามใดก็ครับนี่
ไปสนามหนองบัวครับผม
มีผู้เขามาให้ราคาบ่เอาจูงไปหุ่น
ก็ยั่งครับผม
อุ้ย
เมื่อเทียบมีผู้มัก
อันผู้เลี้ยงควายบ่มักตัวจังสี่สิมักตัวจังใดผู้ปานนี้
หลัง
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูง145เนี่ยแหละครับ
แม่เพิ่นบ่ครับ
ครับผม มาจากอามฟาร์มครับ
พูดถึงว่า มาจากไสนะครับ
อามฟาร์ม
อาร์มฟาร์มอยู่จังหวัด
อยู่อุดรนี่แหละครับอยู่แถวกุดลิงงอครับ
อยู่อุดร ครับผม
เป็น
ไปจองแต่หน่อยบ่ครับนี่
แมนครับ หลัง
เอาให้เบิ่งถ่ายเบิ่งละอาย ให้พี่น้องเฮาเบิ่งถ่ายแน่ โอ้ถ่ายไหม ถ่ายก็งามพี่น้องหางเงาหางก็ดี นุ่มก็งามเพราะว่าควายเพิ่นฝึกไว้เพิ่นเอาไปสนามอยู่แม่นบ่ครับ
แมนครับ
ควายน้อยตัวนั้นโอนอัวหมูพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นมะเริงเซิงเสยไปเบิดเอาโลด <laughs> อ่ะครับผมฝากไว้น้ำพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือน้องปินเก่านะครับพี่น้องครับปัญหายังอยู่หน้าโนฟาร์มนะครับพี่น้องก็ยังสิได้ไปเห็นอยู่ในสนามประกวดเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมเพราะตอนนี้เพิ่นก็เอาไปยางสนามให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับผมรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์ความสูงบ่เกิน140นะครับพี่น้องเดี๋ยวคุณว่าไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องครับผมพี่น้องอีกตัวหนึ่งครับผมไอ้ครับตัวนี้ชื่อว่า
น้องออร่าครับ
ออร่าออร่าเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับผม
เป็นลูกของเหรียญทองครับ
เป็นลูกของเจ้าเหรียญทองเจ้าเหรียญทองนี่เป็นควายของ
ครับผม เหรียญทองอยู่เสียทิ้งรัตนวาปีหนองคาย
โอ้ครับอยู่ทางวาปีปทุมนี่บ่ครับ
รัตนวาปี
รัตนวาปีมันขึ้นจังหวัดใดครับ
หนองคายครับ
จังหวัดหนองคาย
หนองคายหรือบึงกาฬนี่แหละประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเนาะบ่มั่นใจ
ครับผม
ป๊าดคือจังอันเลี้ยงอุ้ยหุยดีแต่เพิ่นได้จักเดือนละครับนี่
ได้9 เดือนครับ
ควาย9 เดือนบ่ครับ
ครับผม
สูงหลายปานใดล่ะครับอ้ายนี่
สูง131ครับ
สูง 131บอกง่ายๆว่าควายอยู่ในคอกเฮานี่คือเปิดไว้พี่น้องเฮาสุดโตอยู่เนาะ
ครับผม ครับผม
หาพี่น้องเฮามักจังค่อยเข้ามาเบิ่งเอา
แมนครับเขามาเบิ้งเขามาคุยกันครับ
พี่น้องครับฟาร์มนี่เป็นฟาร์มเปิดใหม่เด้อพี่น้องบอกอีกเทื่อนึงนะครับผมเพราะว่าบ่ทันมีผู้ใดเด็กเข้ามาหลายปานใดดอกอ้ายเนาะ
ครับผม
ส่วนมากควายเฮาอยู่คอกนี่นะครับผมสิเน้นซื้อเขามากกว่านะครับผมมากกว่าปล่อยออกไปเนาะอ้ายเนาะ
ก็ถือโอกาสเปิด คอกใหม่อะครับมื้อนี้
ครับผมให้พี่น้องได้ฮู้จักนำเนาะอ้ายเนาะ
ครับให้ฮู้จักครับ
ครับผมบ่ได้ฮู้จักซื่อๆแล้วเพิ่นก็สิมาแบ่งเอาพร้อมพุ่นแล้ว พวก FC ครูวุฒิคนเมืองศรีนี่หลายคักเดียวนี่ บาดนี้หลายบ่แม่นหลายซื่อๆแต่มีแต่ผู้ใจใหญ่ๆพร้อมเด้ มีแต่ผู้รวยๆเด้ผู้ใดฟังคลิปครูวุฒิดังรวยโลดบ่เฮ็ดเวียกนอนเว้นซื่อๆก็รวย ให้ตะฟังคลิปครูวุฒิคนเมืองศรี พี่น้องครับนี่แหละครับอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อเป็นตัวดีนะครับพี่น้องเบิ่งจากลักษณะพอเยเหมียนแล้วว่าย่ำข้วยยืนคือหมาหลอกไว้เลยจังสีข้วยมันสีไง
แม่นครับตัวนี้ยืนงามครับ
แมนครับข้วยมันสีใหญ่สีกว้างนะเอิกมันดี
ยังไม่ทันได้จัดท่าจากเถื่อ
ครับผมว่าได้ฝึกเนาะ โอ้ขัดถือหัวอาหารเขาคักๆนี่ย่างสีคักเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย ลองเบิ่งครับพี่น้องครับเฒ่าแก่นะครับผมผู้เพิ่นเฮ็ดป้ายไว้นิ้ว เซ็งล้านถิ่มไปเลยพี่น้องขายถิ่มไปเลยกิจการนะครับผมบ่แม่นว่าเฮ็ดกิจการแล้วมันไปบ่ดีเลยเนาะเฒ่าแก่เนาะ
ครับผม
มันก็ไปได้เสมอได้ไปได้ดีแต่ว่าบัดเฮามาเฮ็ดข้วยคือจังมันสบายกว่าเก่าว่าซั่นต่อเนาะ
แม่นแม่นครับ
แล้วมันมีความสุขไปนำว่าซั่นเว้ากับเฒ่าแก่นอกรอบนะครับผมกับเจบอกให้เจเราออกคิดตั้งเราก็บ่ออกเราอยากอายแล้วว่ะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวครูให้เบิ่งตัวต่อไปครับผมบาดนี้มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องครับตัวนี้นี่เป็นลูกของ
อ้าว เป็นลูกของประกายเพชรครับ
ประกายเพชรประกายเพชรนี่เพิ่นเ
เพิ่นเป็นลูกของใบหยกครับ
ป็นลูกของใบหยก
ครับ
แสดงว่าข้วยน้อยตัวนี้นี่เพิ่นชื่อว่า
จันเจ้าครับ
จันเจ้านี่เป็นสายใบหยกแม่นบ่ครับ
ครับผม
เอ้าอีหยังอีกเนอกเพิ่นเธอนี่ ข้วยน้อยพี่น้องแลนว่าแม่นอันนั้น สนามอันนั้นรถแข่งอโรดบานนี่บึมบั่มบึมบั่ม น้องตัวนี้เพิ่นเป็นลูกของ
ประกายเพชร
ประกายเพชร จักเดือนละครับผม
ตัวนี้ปี หนึ่งกับ2 เดือนนี่นะครับ
1 ปีกับอีก2 เดือน
ครับ
ข้วย14 เดือนบ่อยู่แหละพี่น้องตื่นเมื่อกี้นะครับ บาดที่นี่พี่น้องครับข้วยตัวนี้นี่มีความสูงหลายปานใดละอาย
133ครับ ครับ
133เบิ่งคู่วุฒิตบเหลือกให้ข้วยหน่อยก่อนข้วยหน่อยมันบ่ยืนพี่น้อง เหลือกกัดขามันครับผมตัวนี้ได้แล้วบอกครับอ้าย
ตัวนี้ได้มา เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้วอ้ายไปซื้อเพิ่นมาแต่จักเดือนครับ
ได้มาตายานมครับประมาณ 8-9 เดือนนี่นะครับ
โอ้ยพี่น้องครับ แสดงว่าอ้ายเจาะอ้ายเฮานี่เราบ่ธรรมดาพี่น้องเราเบิ่งข้วยแต่ละตัวนี่ถือใจผมอยู่ผมมัก
ได้มาจากกลุ่มควายเมืองอุดรครับเป็น
ตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ คิงดีอยู่น่าที่ปั้นเขาสนามได้อยู่
ครับผม บอกว่าดีแล้วก็ดีอร่อยแล้วครับนี่ <laughs> กันข้วยส้มนี่แล้วโอ้ยมันเกิงนะ
ครับผม
มันเบิ่งง่ายก็บอกง่ายว่า
งาม
ครับผมข้วยงามเนาะ
ครับ
เบิ่งจังไดมันก็งามคันว่าข้วยงามนี่เบิ่งถิ่มถิ่มรับตาเบิ่งก็ถิ่มถิ่มไปซื่อๆนี่ก็ว่ามันงามได้เดียว
อัตลักษณ์เป็นดีครับเป็น
ชัดเจนเนาะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสายใบหยกนำเด้ครับ
แมนครับ
ทั้งแม่บอกเป็นสายใบหยก
ทั้งพอครับ
ทั้งพ่อมันบ่ครับ
แม่เป็นเพชรอุดร
ทั้งแม่นี่เป็นสายเพชรอุดร ทั้งพ่อนี่เป็นสายใบหยก
ครับผม
หมูสับขยอนแล้วเนาะ เนื้อหนังเพิ่นกะตันจะลือจะลาดีอยู่แม่
ครับ
แต่ว่าควายตัวนี้ผมว่างาม มันว่องดีแม่ เฮาฝึกจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาไว้ถ้าไปสนามนำพี่น้อง
โตเพิ่นลอยดี
ครับผม เป็นควายทรงลอย เป็นลักษณะคล้ายๆกับสายดาวเนาะ
ครับผม
สายพวกดาวซีพีสีขานี่สิบ่ใหญ่บ่หยังเด้ แต่ว่าบัดยามเพิ่นมาบัดเพิ่นสิม้างโตม้างตนเพิ่นเลยเด้ ครับผม โอ้ย ฝากไว้นำพี่น้องเฮาอีกตัวหนึ่งนะครับผม พี่น้องครับ อยู่ประจำนาโนฟาร์ม หากพี่น้องเฮาสนใจอยากมาเบิ่งก็จั่งแวะเวียนกันเข้ามาเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
คันผู้ใดอยากฮู้ว่าวิธีการเพิ่นเบิ่งควายเข้ามาแบบใดก็มาถามเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าครูวุฒิว่าเพิ่นเบิ่งควายเข้ามาแต่ละโตก็บ่ธรรมดานะครับผม พี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องครับ ครับผม อ้ายครับ บุ้ย ตัวนี้ว่าแม่นฮิปโปบาด ข้อสั่นจือลือ เพิ่นชื่อว่าจังใดครับ
น้องแพรวาครับ
น้องแพรวา แพรวานี่เพิ่นมาจากไสครับนี่ ได้มาจากไส
เลือดเพิ่นบ่ เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
ครับ
ซื้อมาแต่ทางใดเนาะครับ
มาจากฟาร์มเสี่ยเอียวครับ
มาจากเสี่ยเอียว เสี่ยเอียวหนองบัวลำภู
แม่นครับ
อุ้ย คักโพดแล้วคันได้ออกจากหั่น
ครับ
ผู้หนึ่งคือกันได้นั่นน่ะ
ครับ
ไอ้เอียวเฮา
ครับ
เจ้าของบักเขาดิน
แม่นครับ
บักเขาดินเพิ่นก็ว่าแม่นมีขันแม่นมีงวงออกมา เขาก็เลยเอิ้นช้าง ใหญ่จังหีดจังห้น จะมันใหญ่โพดใหญ่โพยเนาะ
ครับ
บัดตัวนี้นี่แม่มันสูงปานใดก็อ้าย
140 นะครับ
140 แม่นี่อยู่กับเสี่ยเอียวเลยแม่นบ่
แม่นครับ
เฮ้ย พ่อใหญ่เอียวเอ้ย หายังสิให้น้องจักตัวนี่เป็น
เป็นอันควายอันเหล่ากาฬสินธุ์ครับแม่เพิ่น
แม่นบ่ครับผม
แต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นเบิ่ม
แข้งขาเพิ่นก็ดีเนาะ โอ้ย
เคยไปประกวดอยู่ครับตัวนี้
ได้เอาเข้าสนามบ่ครับ
ครับ ไปงานชาติครับ
ได้ที่ใดนำเขาบ่ครับ
บ่ครับ
ว่าได้ไปขี่ในสนามนำเพิ่นอยู่ <laughs> บ่ได้ที่กะซ่างล่ะพี่น้อง ให้แต่ได้ไปให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมไปซอยกันเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาไปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง แล้วก็ผลักดันวงการเฮาซอยกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
ผู้นั้นเอาไปผู้นี้เอาไปมันก็เต็มสนามเองดอกเนาะ
ครับ
แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วผมก็ว่าควายตัวนี้มันก็งาม
ครับ
งามอยู่ในระดับของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอ้ย แต่ว่าเว้าก็สิว่าเว้าเด้อครับ ควายราคาเงินแสนนี่ก็เข้าสนามสู้ชนะเงินล้านก็บ่อึดบ่อยากเด้ แม่นบ่ละอ้ายว่าเนาะ
ครับผม
เพื่อว่ากรรมการเพิ่นกินเหล้ามาเมาเซมาเอาของเฮาสิฮู้บ่เนาะ <laughs> ผมก็สิถ่าไปเอายามเพิ่นเซจังซั่นคือกันล่ะนะครับ พี่น้อง เพราะควายคู่มันบ่งามคือของเพิ่น ก็สิอาศัยยามนั้นนะ ยามเพิ่นเซๆมา อ่ะ เอาตัวนี้แหละว่าซั่น คือละเว้ยบาดนะ พี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่นชื่อว่า
แพรวา
น้องแพรวานะครับ พี่น้องครับ เป็นลูกของ
เบิ่มพัน
เบิ่มพันล้านนะครับผม เบิ่มพันล้านเฮากับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่งลูกแล้วก็คล้ายคลึงพวกสายเพชรอุดรนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้เนื้อให้หนังดีนะครับผม เบิ่มพันล้าน บาดที่นี่นะครับ พี่น้องครับ ก่อนสิอำลาพาจากพี่จากน้องนะครับ ผมครูวุฒิกะเฒ่าความเป็นพี่น้องเฮาได้ฮู้จักนะครับผม อ้ายมาพอสมควรแล้ว
ครับ
ว่าเป็นผู้ใดชื่อเสียงเรียงนามมาจังไดฟาร์มเฮาติดตั้งอยู่ไสควายอยู่คอกมีจักโตได้สายเลือดมาจากไสแน่
ครับ
นะครับผมเบิ่งให้มื้อนี้อ้ายเอ้ยอิ่มอกอิ่มใจเพราะว่าควายอยู่ในคอกเฮานี่เป็นควายที่ผ่านมาตรฐานนะครับผมมีเซียนควายหลายๆท่านแวะเวียนเข้ามาก็คือยกโป้ให้อ้ายผู้นี้นะครับเพราะว่าเพิ่นเลือกควายเข้ามาคอกมันเป็นตะเบิงสุดโตนะครับพี่น้องเพราะว่าคันตัวใดพี่น้องเฮาว่าบ่เป็นตะเบิงก็คือพี่น้องเฮาบ่มักกันล่ะเนาะ
ครับ
นะครับผมมักนำกันก็สิเบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้อง
ครูวุฒิย่องเอารถครับ
<laughs> เดี๋ยวเราครูวุฒิมาหย่องคักเด้ว่าซั่นว่ามีพ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นมาเม่นอยู่ใต้คลิปครูวุฒิครูวุฒิปากปลาแดกคือไปไกลแท้เนาะฮอดเชียงใหม่เพิ่นว่า หวยมันหย่องคือมันด่าเนาะบัดจังว่าว่าอยู่จังว่า <laughs> เอาละครับพี่น้องเราด้วหัวมวนไปนำกันพี่น้องครับไปหม่องใดบ่ได้หัวนี่บ่แม่นครูวุฒิยังว่าเพราะได้ที่ว่าเป็นบ้าก็สร้างกับผมก็เป็นผมนี่แล้ว <laughs> เอาวันที่นี้นะครับผมก่อนเสียเวลาพาจากพี่จากน้องเฮาอ้ายเว้าฮอดพี่ฮอดน้องเฮาแน่ราคาควายเฮาเป็นจังไดต่อไปนี่ครับผมเป็นตาดีไปหนาบ่
ราคาควายบ่ครับ ตอนไปซื้อก็แพงอยู่ครับ
ครับผม แม่นบ่ครับ
แม่นครับ แต่ว่าซื้อมาแล้วก็บ่แพงหรอกครับ
เฮาไป ซื้อมาแล้วก็บ่แพง
ครับผม มันหักมันไหม
<laughs> อยู่บังนี้ปลูกหญ้าไว้จักไรอ้าย
ปลูกไว้ประมาณ5 ไร่ครับ
หาไรพ่อบ่บาด
ก็บ่พอปานใดครับ ช่วงเดือนมีนาเมษา
หน้าแล้ง
ก็ไปปลูกอยู่ข้างนอกอีกประมาณ5 ไร่ครับ
ครับเอาจริงจังทางนี้เลย
แม่นครับ
เรื่องโลงพิมพ์บ่กลับไปแล้ว
บ่ครับ
โอ้ยคักบ่บาด นี่แหละครับ
ไปบ่ได้แล้วขายถิ่มแล้ว
<laughs> กลับไปบ่ได้แล้วว่าทีกำหน้าสู่อย่างเดียวแล้วเนาะ
แม่นครับผม
นะครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำพีเอ็มน้องเฮาอีกตัวหนึ่งนะครับผมฝากไว้น้ำพีเอ็มน้องเฮาอีกคอกหนึ่ง
ครับ
นะครับผมก็คือนาโนควายไทยเด้อพี่น้องปานนี้เฟซบุ๊กเฮามีติดตามบ่ครับอ้าย
นี่ครับ
เฟซบุ๊กชื่อ
นาโนควายไทยนี่แหละครับ
นาโนควายไทยนะครับผมสามารถติดตามผ่านเฟซมากก็ได้เนาะ
แม่นครับ
นะครับผมหรือว่าสิกิ่งกลางฮัลโหลโฟข่าวมาอยากมาถอบซ้ำมาถามไปมาบ่ถือก็ยังโทรมาด้วยเบอร์
082
082 853
853 3588
3588ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นเบอร์ติดต่อของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อป่านนี้นะครับพี่น้องครับครูดำเนินรายการมาฮอดช่วงสุดท้ายครูขอบบุญขอบคุณนะครับผมทีมงานนาโนควายไทยเบิร์ดสุปูสุคนที่ให้เกียรติส่องครูคนเมืองศรีได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปงามๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกล้วยนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับสวัสดีครับ
มา